Three ปัดนี่มาแรงนี่มาแรง
มุก 5 6 7 and 8 curve
มุกวันนี้ใช้ตัวน้อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ฝึกทำช้าเยอะไปหน่อยตอนเร็วไม่มาเลย
เออคนทำใจเยอะ
อีกทีขอดูช้าอีกทีช้าแบบช้ามากไปฝั่งนี้ ไป
ช้าช้า
กูดเร็วเลย and one two
ดี นั่นแหละ
ถึงซ้ายหน่อยถึงซ้ายหน่อย
อ้าปวดอีกที
เร็วซ้าย
ซ้ายซ้าย5
ไป
6 7 8 and 1 2 3 ปัดแน่อก7 8 and อก 1 2 3 ปัดช้า5ปัดไม่สวย7 and 1 2 3 ปัดชัดๆปัดก็คือปัด อีกทีหนึ่ง
เปิดตรงไม้บอลแล้วทำ full set ใช่ไหม
อะไรนะ
เปิดตรงไม้บอลแล้วทำ เดี๋ยวขอเป็นเหมือนรู choreograph จริงเลยก็คือชิดชิดชิดปัดเปิดเปิดเปิดปัด
แต่ท่านี้ต้องทำป่ะ ยังไม่ต้อง
แค่นี้ก่อน เตรียมนะ เตรียม5 6 7 8
One two three ปัด one
ปัดเร็วที
two three ปัด
ที่ จริงๆก็คือปัดเร็ว ดีนะ 5 6 7 8
ใช้ตัวเยอะเต็มที่
two
three ปัดเลี้ยงลูกบอลไปไหนอันนี้ทำเต็มเลยแน่ๆเลยทำทั้งเซตเลยขาชิดแล้วก็ขากลาง
and and แต่ไม่ทำท่านี้นะยังไม่ทำท่านี้แล้วก็พลิกแพลงท่าต่อไป ขอเต็มที่แล้วพักหมายถึงว่า
And one two
ที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ที่อ่ะ หนึ่งเซตทำให้เต็มที่แล้วพักนะแล้วก็ทำเซตที่สอง เตรียมนะ
เน่เลี้ยงลูกบอลหน่อยเลี้ยงลูกบอล two
สวย
three ปัดชัด and one กลางขาผิดจังหวะเปล่า
อีกที
เอาใหม่ด้านนี้ที
ขวาอีกที
five six seven and one two three
หน่อย มุกเปลี่ยนเอามา
เอาใหม่ถ้าเซต five six seven and one two three ปัด
อกไม่ มาแล้วมุก
and one two ไม่พร้อมอย่ารีบอย่ารีบแน่พอรีบนะมัน curve มันไม่ชัดจริงๆอะไรนะ
ที่1 นาทีเดที่ 1.00 1.00
เอามา
เอาซ้ายก่อนพักเป็นซ้ายก่อน
เยลลี่ทำให้หนืดหนืดหนืด
กำลัง two three four
and หนืด one two three อ่ะ
ซ้ายคุณแม่ ซ้าย ดึงออกสูงสูง อันหลังมันมาเองอันออกมาแล้วต้องสูง
ใช่
อันหลังมันจะมาเอง
ถ้าอกแรกไม่สูงอันหลังก็จะไม่ตามอกแรกต้องดึงขึ้นไปให้ได้ดึงขึ้นไป
ไม่มา ดึงขึ้นเพื่อที่มันจะเกิด curve
ซ้ายดึงดึงอก
อันแรกในอันแรกซ้ายซ้าย
and two three ปัด
อันแรก
and one two three ปัด
ใหม่ขวาแล้วก็ซ้าย
เดี๋ยวประกอบไปตอนหลัง ไม่เป็นไรทำไปเรื่อย ไม่ต้องเพลงมา ชอบเพลงตอนนี้นะขอ
ขวาซ้าย two
six and
three four ดึง
one
อันหลังมาเอ
two three
ง
ฮึบ and one ฮึบดึง
แอค
ดึง โอเค
ต่อซ้าย เน้นอันแรกอันหลังมาเอง
ดีขึ้น หนืดหน่อยหนืด one two อย่าปล่อยร่างกายหนืด โอเค
ยีขวา five six
ขวา one two three ต่อเลย and five ดีเน่ดีขึ้น
six อันแรกสำคัญ
ดีขึ้น อ่ะขวาซ้ายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเข้าเพลงแล้วค่ะมาด้านซ้ายสุดท้าย
อันแรกสำคัญมากต้องดึงอันแรกให้สูง
ดึงอันแรกใช่
ไอ้เช่นอันแรกสูงสูง seven and one two three four
เลี้ยงลูกบอล five six seven ดึงอันแรกดึงดึง
สวยยิงเลย
and one up two
ปั๊บ
แกต้องการไงเพลงนี้ต้องการเท่ป่ะ ต้องการเฮ้ยเอ้ยเชียร์บอลเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เชียร์บอลอยู่เหรอเอ้ยเอ้ยเนี่ย คือมันเป็นได้ไม่ได้